นะครับ
คือ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์คุณซาบินาเจเศรษฐ์ก็ไปที่เกิดเหตุทันที
คุณชาดาน่ะ
ในฐานะคนอุทัยธานี
มารายการพี่เด้งก่อนแล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านต้องไปธุระต่อแต่ว่าพอท่านทราบเหตุไปที่จุดเกิดเหตุตรงนั้นเลย
อืม ครับ ครับ
ไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยพึงสังวรอีกเรื่องหนึ่งคือการเข้าไปกดอีโมจิ
ฮะ
รูปต่างๆพี่ปูปรากฏว่ามีคนไปดูเนี่ยโอเคเราก็ไม่เข้าใจจิตใจของคนที่เข้าไปกดไลค์ในข่าวที่ควรจะแบบสำรวมอะถ้ามันห้ามจิตห้ามใจไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้หรือยังไงปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีคนไปดูมีคนไปเจอค่ะพี่ปูเพจ
ครับ
The Insight เนี่ยเขาลงภาพเป็นภาพคุณชาดา เราอะไม่ได้รู้จักไม่ได้เป็นสสไม่ได้เกี่ยวข้องเราเห็นแล้วเรายังเสียใจเรายังจิตตกเรายังหดหู่แล้วนี่เป็นคุณชาดาที่เป็นสสอุทัยอะ
อืม คุณชาดาบอกว่าผมรู้จักหลายครอบครัวเลยนะ
พี่คือแบบเนี่ยแล้วท่านไปที่จุดเกิดเหตุเป็นคนแรกๆเลยอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วพอดี The Insight เนี่ยเขาไปจับภาพนี้ได้น่าจะเป็นไทย พี บี เอส ที่ไปถ่ายรูปนี้มาได้
ครับ
The Insight ก็เอามาลงก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปกดขำ พี่คะสมควรจะได้รับการประนามนะไม่รู้จักเวล่ำเวลา
อืม
คืออย่างที่บอกไปถ้า ร่วมแสดงความเสียใจไม่ได้ปล่อยผ่านไม่ได้หรอเข้าไปเช็คดูเนี่ยปรากฏว่าเป็นสส ของพรรคประชาชนค่ะ
อืม
ไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันแต่ดูหน้าเอาไว้เถิด
ดูหน้าจอ
ดูหน้าเอาไว้เถิด
นะ เขากดผิดหรือเปล่าน้องพิมพ์
พิมพ์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อืม
มีหลายคนที่แนวแนวเนี้ย
รูดรูดหน้าจอแล้วกด
อืม
พลาดหรือเปล่า
ถ้ากดพลาดแสดงแสดงบอกกล่าวสักนิดนึง
ครับ
เนาะ
ยอมรับแต่ไม่ขอโทษ
อืม
อืม อ่ะข้ามไปเถอะ
ปล่อยไปอืม
คือ เราห่วงครอบครัว
ของ
ของผู้สูญเสียมากกว่า
ผู้สูญเสีย ใช่ค่ะ
เรามีคนดีๆที่เราควรจะพูดถึง
อืมอืมอืม
นะฮะก็เอ่ยไปแล้วล่ะ
ค่ะ
นายกก็ก็ใช้ได้
เนาะ
คุณอนุทินใช้ได้
ลงพื้นที่เลยคุณ
คุณชาดาและครอบครัว
คุณซาบิดาก็ไปคุณมนัญญานี่เปิดศูนย์แล้วบอกมีอะไรให้ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ
ใช้ได้ อืมนะครับนี่คือความรับผิดชอบครับ
อืม อืม